ข่าวด่วน พุ่งเข้าไทยเต็มๆรอบนี้ มวลอากาศเย็นหอบฝนปะทะไทย ตั้งรับทุกภาค แนวปะทะอากาศแรง พายุฝนฟ้าคะนอง ฟ้าผ่า ลมกระโชกแรง พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพร ลุงพิลาชัยทาง Facebook และ TikTok ประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 กันยายนในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม เส้นทางของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปะทะ เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลง จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้ตลอดทั้งช่วง จะยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา แต่นะครับ เนื่องจากในด้านของร่องมรสุมก็จะลดความแรงลง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะค่อยๆลดความแรงลงนะครับ และในด้านของปัจจัยของฝนก็จะค่อยๆลดลงตามไปด้วย ดังนั้นพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและทางตอนล่าง ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลง เหลืออยู่ที่ประมาณ 40 จนถึง 60% ของพื้นที่ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ รวมถึงอ่าวไทย และมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมฝ่ายตะวันออก บริเวณพื้นที่อ่าวไทย ภาคใต้ทางตอนล่าง และภาคตะวันออก ดังนั้นจึงยังคงมีฝนตกฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนที่ตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะนะครับพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับ ซึ่งคลื่นลมทะเลก็จะมีกำลังอ่อนลงด้วยเช่นกัน คลื่นสูง 1 เมตร บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ดังนั้นปัจจัยของฝนก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงเรื่อยๆ มวลอากาศเย็นก็จะค่อยๆลุกล้ำเข้ามานะครับ ดังนั้นในช่วงนี้นะครับ ในด้านของฝนก็จะค่อยๆลดลง และแนวปะทะอากาศจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจะเข้ามาแทนที่ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 29 กันยายน จนถึง 3 ตุลาคม ซึ่งในช่วงแรกจากการที่มวลอากาศเย็น หรือบริเวณความกดอากาศสูง แผ่ดันลิ่มความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นหรือเส้นไอโซบาร์มิลลิบาร์ลงมานะครับ ดังนั้นในด้านของการแผ่ลงมา ก็จะแผ่ช้อนในด้านของอากาศหนักแน่น แผ่ช้อนอากาศที่เบาขึ้นม้วนตัวเป็นเมฆกลายเป็นเมฆคิวมูโลนิมบัส เกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนอง ถ้าเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงก็จะเกิดลมกระโชกแรงตามไปด้วยนะครับ จากการหมุนเวียนของสภาพอากาศ ดังนั้นนะครับก็จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลง โดยจะเห็นได้ชัดเจนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ โดยเฉพาะทางตอนบน ภาคอีสานทางตอนบนและฝั่งตะวันออก หลังจากนั้นนะครับในด้านของอากาศที่แห้งและอากาศที่เย็นจะค่อยๆมาบล็อกสภาพอากาศเอาไว้นะครับทำให้ด้านของร่องมรสุมจะค่อยๆเลื่อนลงมาจากที่พาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งบนก็จะค่อยๆเลื่อนลงมาประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่างบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคกลางทางตอนล่างนะครับภาคตะวันออกฝั่งล่างและบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างและภาคใต้ทางตอนบนและในด้านของร่องมรสุมก็จะค่อยๆขยับลงเรื่อยๆดังนั้นนะครับในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมอากาศก็จะเริ่มเย็นลงในตอนเช้าซึ่งอากาศจะมีความแปรปรวนในช่วงนี้ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพนะครับฝนยังไม่หมดนะครับหลังจากมวลอากาศเย็นแผ่ลงมามวลอากาศเย็นถอยกลับไปก็จะมีในด้านของฝนกลับมาอีกรอบจากแนวปะทะอากาศที่เข้ามาเป็นช่วงๆนะครับและฝนก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงเรื่อยๆนะครับในปีนี้คาดว่าฤดูหนาวจะมาเร็วกว่าในทุกๆปีนะครับขอให้ติดตามในด้านของการอัปเดตสภาวะอากาศกันอย่างใกล้ชิดซึ่งนะครับในด้านของเดือนตุลาคมก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเรียกกันได้เลยนะครับว่าฝนปนกับอากาศเย็นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวในปีนี้ดังนั้นนะครับในด้านของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจากสถานการณ์ของน้ำท่วมในขณะนี้สถานการณ์ก็จะค่อยๆคลี่คลายลงนะครับแอดมินขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่หลายจังหวัดเลยนะครับของภาคเหนือเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ซึ่งนะครับภาพเหตุการณ์แรกโดยเมื่อวานนี้บริเวณพื้นที่จังหวัดน่าน บริเวณพื้นที่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านได้เกิดดินถล่มปิดทับเส้นทางการจราจรบริเวณพื้นที่หมวดการทางนาน้อยได้แก้ไขเปิดเส้นทางการจราจรให้ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นเหตุจากฝนตกหนักดินโคลนถล่มทำให้เกิดการปิดทับเส้นทางอย่างที่เห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ นอกจากนั้นแล้วนะครับสถานการณ์ฝนสะสมที่ตกลงมาบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะอำเภอแม่ลาวได้เกิดน้ำเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรบริเวณพื้นที่บ้านหนองคึกและเส้นทางการจราจรอย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนอกจากนั้นแล้วนะครับบริเวณพื้นที่จังหวัดแพร่ยังได้เกิดเหตุฝนถล่มทำให้เกิดปริมาณฝนสะสมที่มากเกินไปนะครับบริเวณพื้นที่อำเภอหนองม่วงไข่อำเภอเมืองอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่แม่น้ำยมล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำและเส้นทางการจราจรอย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ นอกจากนั้นแล้วนะครับฝนที่ตกสะสมบริเวณพื้นที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกทำให้คันคลองเนินกลุ่มเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและเส้นทางการจราจรอย่างที่เห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ นอกจากนั้นแล้วนะครับที่บริเวณพื้นที่อำเภอสบปราบจังหวัดลำปาง 24-25 กันยายน ฝนตกหนักนะครับทำให้แม่น้ำวังเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน พื้นที่การเกษตรและเส้นทางการจราจร อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือหลังจากนี้ไปฝนก็จะค่อยๆห่างไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังคงมีฝนหลงเหลือตกค้างจากในด้านของแนวร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ดังนั้นนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงของปลายฝนต้นหนาวสภาพอากาศย่อมมีความแปรปรวนรวมถึงแนวประทะอากาศที่จะลงมาอีกในช่วงวันที่ 29 กันยายนจนถึง 3 ตุลาคมก็จะเกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเข้ามาอีกรอบนะครับดังนั้นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักฝนสะสมในช่วงนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่น้ำท่วมขังเป็นประจำน้ำท่วมขังรอระบายอยู่นะครับ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันในทุกพื้นที่นะครับส่วนในด้านของฝนในวันนี้กรมอุตุแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลือง บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกเพชรบูรณ์นครนายกปราจีนบุรีกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลายะลาและนราธิวาสส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอสนันแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงบริเวณพื้นที่อุบลราชธานี ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอตนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และลำพูนภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ40ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ40ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิหนองบัวลำพูหนองคายนครราชสีมาสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ60บริเวณนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาคร ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ทะเลคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า2เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลายะลาและนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ